สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
จากทาง Facebook จักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความที่เกี่ยวข้องกับลุงพลและพญานาคดังนี้ครับ พิมพ์สั้นๆนะครับวันนี้รอแค่เพียงศาลตัดสินชาวบ้านต้องสามัคคีปกป้อง เป็นอีกวันที่เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องบ้านกกอกลุงพลและยูทูบเบอร์เพราะที่ประชุมหารือกันแล้วถ้าอยากให้พญานาคสร้างต่อไป ได้ก็คือให้ชาวบ้านไปทำประชาคม ผู้ใหญ่นำชาวบ้านสองหมู่บ้าน กกอกกกตูมรวมตัวกันยื่นเอกสารลงประชาคม เอกสารยื่นผู้ว่าราชการเพื่อยื่นต่อศาล เห็นสมควรให้สร้างต่อเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแลนด์มาร์คของหมู่บ้านกกอกเพราะการที่ทำพญานาคเงินแฟนคลับให้มาลุงพลก็นำมาเพื่อสร้างพญานาคตามจุดประสงค์จุดมุ่งหมาย ที่เปิดรับบริจาค คนมาเที่ยวผ่านไปผ่านมาก็จอดถ่ายรูปแล้วอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าทำให้หลายคนมีรายได้ชาวบ้านบางคน ก็มาทำ YouTube มีรายได้ปกติแล้วชาวบ้านแถบนี้น่ะไม่ทำธุรกิจการเกษตรไม่ทำธุรกิจส่วนตัวก็รับจ้างกรีดยางทำไร่ทำนาทำสวนบ้างตั้งแต่มีกระแสลุงพล ทำให้ชาวบ้านบางส่วนมีรายได้จากการ รับจ้างรำแก้บนและก็ขายของตลาดน้อยและก็บางคนนำธูปเทียนดอกไม้มาเพื่อให้แฟนคลับจุดธูปจุดเทียนกราบไหว้ขอพรองค์พญานาค ลุงพลไม่ได้เข้าข่ายครอบครองพญานาคเพื่อประโยชน์ส่วนตนเพราะเป็นเป้าหมายของลุงอยู่แล้วจะยกให้เป็นสาธารณประโยชน์และก็ให้เป็นของหลวงในการดูแลของหลวง โดยหลวงจะใช้งบประมาณน้อยลงเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวบางคนอาจนำสินค้าโอท็อปมาขาย ลุงพลไม่เคยเก็บค่าเช่าเพราะพื้นที่ไม่มีโฉนดก็จริงแต่เป็นพื้นที่ครอบครองของแต่ละคนในหมู่บ้าน ทำมาหากินลุงพลสร้างเพื่อให้ชาวบ้านหมู่บ้านตัวเองมีรายได้ คนมาอุดหนุนแฟนคลับต่างประเทศเหมาบ้างเยอะแยะ เรื่องคดีการบุกรุกป่าไม่ถึงไร่ไม่ถือว่าหนักอย่างน้อยยอมรับในชั้นศาลพนักงานอัยการก็อาจจะได้เสียค่าปรับเพราะเรานั้นทำเช่นตัดไม้ซึ่งไม้ที่ตัดไม่ได้อยู่ในพรบป่าไม้ และถ่ายคลิปวิดีโอโดยรู้เท่าไม่ถึงการในการที่ตัดไม้ไม่ได้ตั้งใจไม่รู้หลักการ กฎหมายก็เป็นชาวบ้านคนหนึ่งที่อยากพัฒนาหมู่บ้านของตัวเองเรื่องคดีน้องชมพู่ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจกับศาลเถอะครับอย่าเพิ่งปักปรำใครเลยผมเองเคยปักปรำ แม่น้องชมพู่ผมก็ได้ขอโทษไปแล้วสบายใจแล้วขอโทษแบบลูกผู้ชายเราพาดพิงทำให้เสียความรู้สึก ให้ศาลตัดสินให้เขาทำให้คุ้มค่ากับเงินเดือนเขานะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่และลุงพลดังนี้ครับ ทุกคนทะแนะทนายวิเคราะห์ได้หมดเพราะเป็นคดีสาธารณชนเข้าเรื่องเลยไหมครับโอเคพูดถึงเรื่องคดีน้องชมพู่มีหมายจับหรือไม่ผมว่าไม่มีสงกรานต์ก็ไม่มี 1. เพราะพยานหลักฐานไม่เพียงพอที่จะยื่นสำนวนต่อศาลเพื่อขอหมายจับได้ 2. อัยการไม่รับเรื่องเพราะสำนวนอ่อน ถ้าขึ้นศาลคนที่โดนหมายจับก็สามารถชนะคดีหรือศาลยกฟ้องได้นะครับ 3. ตำรวจก็ทำเต็มที่แล้วแถมพื้นที่มันเป็นพื้นที่ไกลปืนเที่ยงและก็ในป่ากล้องวงจรปิดก็ไม่มีไม่สามารถจับใครได้ 4. พยานหลายคนก็มากลับคำตอนจบ มีแค่พี่ Impossible ที่เห็นเหตุการณ์บางช่วงที่ไม่กลับคำพูดคำไหนคำนั้นตำรวจเลยไว้วางใจไม่นำตัวไปเข้าเครื่องจับเท็จและก็สอบปากคำ 5. หลายคนที่เข้าเครื่องจับเท็จ ในหมู่บ้าน โดนสอบปากคำจากพนักงานสืบสวนก็แสดงว่าตกเป็นผู้ต้องสงสัยของเจ้าหน้าที่เหมือนกัน 6. การที่จะขอหมายศาลออกหมายจับไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับถ้าชนะมาไม่ศาลก็เจ้าหน้าที่ที่ดูแลสำนวน ถ้าเกิดเขาชนะมาอาจจะโดนฟ้องกลับได้นะครับเจ้าหน้าที่ต้องทำงานอย่างรอบคอบ 7. คดีนี้ไม่สามารถจับใครได้ชาวบ้านบางคนก็มากลับคำให้การคือพยานเท็จ ไม่แยกแยะเรื่องส่วนตัวกับคดี 8. คดีนี้ อาจจะเงียบหายไปตามกาลเวลาเองครับ 9. ถ้าเขาจะจับจับนานแล้วนะครับ ไม่มาถึงทุกวันนี้หรอกครับ จับได้นานแล้ว 10. มันเป็นพื้นที่ป่าจะทำอะไรก็ทำยากเพราะในร่างกายน้องชมพู่นั้นไม่พบลายนิ้วมือคนทำคนฆ่า ต้องเป็นคนที่มีความรู้เชี่ยวชาญด้านทางนี้โดยเฉพาะ 11. มันผิดที่ ตำรวจในพื้นที่ไม่ไปเอาอะไรล้อมตรงที่น้องชมพู่หายตัวไป ทำงานไม่รอบคอบเพราะปกติทุกอย่างมันต้องเริ่มจากจุดที่น้องไปเล่น ตรงจุดสุดท้าย ปกติตำรวจต้องนำสิ่งของไปล้อมไว้นะครับ เริ่มจากจุดที่ไปเล่นครั้งสุดท้ายก่อน 12 บนเขาที่พบร่างไร้วิญญาณของน้อง ไม่พบรอยนิ้วเท้าใครอยู่บนพื้นดินของศพน้องชมพู่ เหมือนเตรียมการโดยคนที่เชี่ยวชาญในการขจัดล้างและหลีกเลี่ยงหลักฐานอย่างดี 13 ผมสงสัยทำไมข่าวยาบ้า 400,000 เม็ด ไอซ์ 2 กิโล ทำไมข่าวเงียบจับได้ ทางเข้าหมู่บ้านกกอก ไม่มีการสืบพยานต่อ ไปถึงตัวผู้บงการหรือผู้ว่าจ้างอีกที จับได้เพียงคนส่งคนรับสินค้ามา ปกติล็อตใหญ่ระดับประเทศจะต้องนั่งโต๊ะแถลงการสาวไปถึงต้นตอคนที่จ้างอีกที แต่นี่ปิดข่าว เงียบหายไปเองเลย พื้นที่แถบนี้ก็เป็นทางไปยังชายแดนสปป.ลาว และประเทศเพื่อนบ้าน ผ่านบ้านกกอกเป็นพื้นที่หมู่บ้านที่ไกล จังหวัดและก็อำเภอมากที่สุด 14 คดีนี้สำหรับผมแล้ว การทำงานของตำรวจ ยากมาก เพราะเป็นพื้นที่ของไซสนะ มันเป็นพื้นที่สีแดง เพราะไปเส้นทางขนส่งยาเสพติด และเคยเป็นพื้นที่ที่มีอิทธิพลของคนที่มีอิทธิพลคนหนึ่งตอนนั้น เขาไปอยู่ต่างประเทศแล้วครับ หลบหนีนานแล้ว ในพื้นที่ป่าหมู่บ้านกกอก จะมีไม้พยุง กกตูม กกอก ชาวบ้านหลายคนร่วมมือกันปลูกตั้งแต่สมัยพ่อแม่มาอีกที 15 ถ้าจับได้ผมว่าจับได้นานแล้ว คงไม่มาถึง 9 เดือนหรอกครับ เพราะไม่ใช่คนในหมู่บ้านที่ทำไง ทำมาอีกทีอาจจะมีการต่อรองและทำให้ถึงเสียชีวิตก็ได้ เพราะถ้าชาวบ้านในหมู่บ้านที่ผมว่าคงไม่เก่งถึงขั้นลบหลีกเลี่ยงหลักฐานได้เก่ง อย่างกับคนที่ชำนาญแบบนี้หรอกครับ คนที่ทำต้องมีความรู้และชำนาญได้ หลบหลีกเลี่ยงหลักฐานได้แบบนี้ครับ เหมือนล้างหลักฐานทุกอย่างหมดแล้ว มีแต่หลักฐานเบาๆ ถ้ามีใครโดนก็มีสิทธิ์รอด 75% เพราะหลักฐานมีน้ำหนักเบา แถมพยานยังมากับคำพูดตอนนี้อีก 16 ข้อสุดท้ายยาวหน่อย ถามว่าคดีนี้มีคนที่มีสีมีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังไหม แน่นอนครับ ยาบ้าที่จับได้ทางเข้าหมู่บ้านอย่างเงียบเลย จับตามหน้าที่ จับได้แค่คนที่มาส่ง และทุกอย่างปิดข่าวเงียบ มันเป็นอิทธิพลของใครบางคน เป็นลูกน้องคนสนิทของไซสนะ ยังอยู่ข้างๆก็คือประเทศเพื่อนบ้าน เป็นทางผ่านขนส่งยาเสพติดไปสปป.ลาว และประเทศเพื่อนบ้าน แปลกไหม มีการจ้างให้ชาวบ้านหลายคนขับไล่ยูทูบเบอร์ ทั้งที่บอกว่าคนที่จ้างเงินอยู่ต่างประเทศ ไม่มีตัวตน มีแค่เสียง โอนเงิน อีกบัญชีที่ไม่เปิดเผยตัวตนมาให้ ชาวบ้านบางส่วนพยายามขับไล่เพราะมันจะถ่ายติดรถทุกคันที่ผ่านไง ขับไล่ชาวบ้าน แต่บอกว่าปกป้องพระที่โดนแฟนคลับไปด่าพระ ไม่เกี่ยวแน่นอนเพราะไม่ใช่ชาวบ้าน พาม ไม่ต้องสงสัยคดีนี้จะจบยังไงผมว่าจบด้วยการจับคนร้ายไม่ได้ ไม่มีใครที่เก่งกว่าตำรวจ แต่คดีนี้ทำให้ตำรวจสับสนได้เลยครับ เพราะหลักฐานทุกอย่างบอกตรงๆ เหมือนจงใจทำลายหมดแล้ว ตอนนี้ไม่มีหลักฐานหนัก ตำรวจพยายามที่จะขอหมายศาลหลายครั้งนะครับ เพราะอยากให้คดีจบ แต่ทางอัยการที่พิจารณาสำนวนและเซ็นไม่เล่นด้วยกับตำรวจ เพราะน้ำหนักของสำนวนคดีมันเบาครับ ไม่สามารถที่จะยื่นส่งผู้พิพากษาจังหวัดมุกดาหารได้ คนที่คอยอ่านสำนวนและพิจารณาก็อยู่ที่อัยการมุกดาหาร ภายในปีนี้ก็ไม่สามารถจับได้ ผมนอนยันครับ สำนวนคดีหลักฐานมีน้ำหนักเบา แถมพยานที่เป็นชาวบ้านตั้งแต่เกิดเรื่องก็ไม่กล้าพูดผ่านมาหลายเดือน เหมือนชาวบ้านกลัว สิ่งที่มองไม่เห็นเลยกลับคำพูดมาตอนที่จะเข้าเดือนที่ 7 มาพูดตอนนี้ก็เหมือนให้การเท็จ พนักงานสืบสวนสอบปากคำตั้งแต่เริ่มต้นคดีแล้วทีหนึ่ง เขาเลยต้องเชิญไปสอบปากคำอีกครั้ง และก็เข้าเครื่องจับเท็จ ไม่เหมือนพี่ดอน ตำรวจไว้ใจคำพูด คำไหนคำนั้นไม่กลับคำให้การ เลยไม่โดนเข้าเครื่องจับเท็จ แบบพยานหรือผู้เห็นเหตุการณ์แบบคนอื่นที่โดน ฝากไปติดตามทนายสมเกียรติโรจนวรกมล ฝากติดตามจักรีแบ่งปันน้ำใจคนไทย